คุณชานรงค์ความรู้สึกเขาเปลี่ยนไปแล้วเราควรทำอย่างไรดีครับความรู้สึกของใครเราไม่สามารถไปบังคับจิตบังคับใจหรือบังคับความรู้สึกเขาได้ถ้าวันนี้เขาไม่เห็นคุณค่าในตัวเราเราจงสร้างคุณค่าในตัวเราให้กลับคืนมาแล้วเขาจะมีความรู้สึกกลับมาแต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วเขายังมองไม่เห็นความดีของเราหรือความรู้สึกดีที่ที่มีมันหายไปหมดแล้วจริงๆเราก็แค่เริ่มต้นใหม่แค่นั้นเองครับเราอย่าเอาตัวเราไปปักใจไว้ที่ใครเพียงคนใดคนเดียวสุดท้ายแล้วชีวิตเรามันเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวันมันไม่ได้มีแค่เขาคนเดียวที่เป็นความสุขของเราได้แน่นอนเราต้องทำความเข้าใจกับตรงจุดนี้ได้ตราบใดที่พระอาทิตย์ยังขึ้นทุกๆเช้านั่นแสดงว่าเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวันนะครับหนูไม่ได้เป็นคนเห็นแก่ตัวนะคะเขาไม่ชอบเอาเปรียบใครแต่ทำไมแฟนเราเหมือนเป็นคนเห็นแก่ตัวคะร้อยพ่อพันแม่ครับเราเติบโตมาในครอบครัวที่ถูกปลูกฝังถูกเลี้ยงดูมาอีกแบบหนึ่งสามีเราก็อาจจะถูกเลี้ยงดูมาอีกแบบหนึ่งเช่นกันถ้าเราทำความเข้าใจตรงจุดนี้ว่าทุกๆคนไม่ได้มีนิสัยเหมือนกันแน่นอนเราเป็นแบบนี้ก็ใช่ว่าเขาจะเป็นแบบเราเราคิดแบบนี้ก็ใช่ว่าเขาจะคิดแบบเราเพราะฉะนั้นให้เราทำความเข้าใจให้เรารู้ว่าตัวเองเป็นคนแบบไหนรู้ว่าความคิดเราเป็นความคิดแบบไหนรู้ว่าเขาคิดอย่างไรรู้ว่าเขาเป็นคนแบบไหนรู้เขารู้เราเสร็จแล้วหาตรงกลางระหว่างเรากับเขาให้เจอแค่นั้นเองครับถ้าเรารับข้อเสียของเขาได้เราก็จะสามารถอยู่ด้วยกันได้แต่ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งที่เรารับข้อเสียของเขาไม่ได้แน่นอนครับว่าความสัมพันธ์ของเรามันก็เริ่มนับถอยหลังแล้วนั่นเองนะ ครับตั้งแต่ทำพิธีมามือที่สามเข้ามาเหมือนอ่าเข้ามาทดสอบใจเราอยู่ดีๆก็หายไปแต่อยากให้มือที่สามหายไปแบบของเราจังและยังรอเขากลับมาอยู่ครับผมอย่าสำคัญที่สุดมือที่สามห้ามโฟกัสนะเราจะไม่ไปโฟกัสมือที่สามเด็ดขาดผมเคยพูดไว้บ่อยมากเลยว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราโฟกัสเขาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับเราดึงดูดเขาไว้เหมือนกับเราเหนี่ยวรั้งเขาไว้แล้วเขาจะไม่ไปไหนสักทีมือที่สามให้เราแผ่เมตตาให้เราสงสารเขามือที่สามก็เป็นเหมือนเจ้ากรรมนายเวรของเรานะครับเขาไม่ได้เป็นแค่เจ้ากรรมนายเวรของคนรักของเรานะเพราะว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องทั้งสามคนเพราะว่าเขาไปคบกันเนี่ยผลกระทบความรู้สึกมันก็มาตกที่เราเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดเลยมันเป็นมันเป็นวิบากกรรมมันเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันก็แผ่เมตตาเขาสงสารเขามากๆแล้วเขาจะหายออกไปจากชีวิตเราโดยที่เราไม่ต้องไปวิ่งทำอะไรไม่ต้องไปดิ้นรนแล้วเราก็จะไม่ทุกข์ใจด้วยนะครับนะ หากท่านใดสนใจนะครับสามารถทัก inbox เข้ามาในเพจได้ไม่ว่าปัญหาของความรักของเรากำลังเผชิญปัญหารูปแบบไหนอยู่จะได้รับคำปรึกษาจะได้รับการแก้ไขโดยใช้ศาสตร์ทางศาสนาจิตวิทยาและวิทยาศาสตร์รวบรวมกันอยู่ในที่นี่ที่เดียวเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทสามารถปรึกษาได้ตลอดชีวิตเลยจนกว่าชีวิตเราจะดีขึ้นหรือแม้กระทั่งดีขึ้นแล้วมีปัญหาภายหลังยังสามารถทักเข้ามาปรึกษาได้อีกจ่ายเพียงครั้งเดียวสามารถปรึกษาได้ตลอดชีวิตเลยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทสามารถทัก inbox เข้าไปในเพจได้เลยนะครับสวัสดีครับ